สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับ topic ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ค่ะ Reuse คือการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ อาจทำได้โดยใช้ซ้ำแบบเดิมหลายๆ ครั้ง หรือเปลี่ยนรูปแบบการใช้เพื่อให้ใช้วัสดุได้อย่างคุ้มค่า วัสดุสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ตามสมบัติของวัสดุแต่ละชนิด ดังนี้ 1. การนำกลับมาใช้ใหม่โดยไม่ดัดแปลง เช่น ถุงพลาสติกนำมาใช้เป็นถุงขยะ หรือเก็บไว้ใช้ซ้ำได้ค่ะ 2. การนำมาดัดแปลงให้ใช้ประโยชน์ใหม่ได้อีกครั้ง เช่น เราสามารถนำขวดน้ำดื่มที่ทำจากพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นกระถางปลูกพืชได้เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีวิธีการใช้วัสดุให้คุ้มค่าอีก เช่น การลดการใช้วัสดุ หรือใช้เท่าที่จำเป็น หรือการ reduce การนำวัสดุที่ผ่านการใช้ซ้ำจนคุ้มค่าแล้ว ไปผ่านกระบวนการแปรรูป แล้วนำกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้ง หรือการรีไซเคิล เมื่อเราใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า จะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะ และรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ตัวอย่างการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติก ที่ใส่ดินสอจากกระดาษหนังสือพิมพ์ กระเป๋าจากกล่องนมเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งมีมากมายหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ช่วยประหยัดเงิน ช่วยลดปัญหาในการจัดหาพื้นที่สำหรับฝังกลบ และลดปริมาณมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้กากของเสีย ช่วยทำให้โลกมีจำนวนขยะลดน้อยลง และช่วยให้เกิดความตระหนักในการใช้ทรัพยากรของโลกด้วยความประหยัดและคุ้มค่าค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้กันค่ะ สิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้คือ ตุ๊กตาไล่ฝนจากเศษผ้าค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ 1. เศษผ้า2ผืน 2. เชือก 3. ปากกาเมจิก และ 4. กรรไกรค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะนำผ้าผืนแรกมาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ จากนั้นนำผ้าอีกผืนห่อก้อนกลมไว้ค่ะ ต่อมานำเชือกมัดค่ะ ให้เหลือปลายเชือกด้านหนึ่งยาวนะคะ เพื่อไว้ใช้สำหรับแขวนค่ะ ต่อมานะคะนำปากกาเมจิกตกแต่งให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตุ๊กตาไล่ฝนจากเศษผ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม Student สามารถตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงาม แล้วอย่าลืมถ่ายรูปผลงานของตัวเอง ส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ หลังจากดูวิดีโอวันนี้แล้ว student คงเข้าใจแล้วนะคะ ว่าการ reuse คือการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ การ reduce คือการลดการใช้วัสดุหรือใช้เท่าที่จำเป็น การ recycle คือการนำวัสดุที่ผ่านการใช้ซ้ำจนคุ้มค่าแล้ว ไปผ่านกระบวนการแปรรูปแล้วนำกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งค่ะ Student เห็นไหมคะ ว่าวัสดุสิ่งของต่างๆ ต่างมีคุณค่าและประโยชน์ในตัวของมันเองทั้งนั้น สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่มีค่าอะไรแล้ว มันอาจจะสามารถนำมาดัดแปลง ให้ใช้ประโยชน์เป็นอย่างอื่นได้นะคะ ดังนั้นเราต้องรู้จักใช้วัสดุสิ่งของให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้มีทรัพยากรไว้ใช้นานๆนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ teacher คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ